ครับสวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็ มาเรียนกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับโดยวิดีโอนี้นะครับผมจะ พูดถึง Diode นะครับ โดย ไปอย่างเร็วเลยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็สามารถที่จะข้ามไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจาก Diode ก่อนนะครับสัญลักษณ์ของ Diode นะครับ ก็คือเป็น แบบนี้นั่นเองนะครับก็คือ อันนี้นะครับ ก็คือมี สองขานั่นเองนะครับก็ ส่วนขานี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นขา A นะครับก็ จะย่อมาจากแอโนดนะครับแล้วก็ ขาอีกด้านนะครับเป็นขา K นะครับเป็น แคโทดนะครับ ก็คือ ให้จำว่าด้านนี้นะครับด้านที่เป็นขีดนะครับก็จะมี mark นั่นเอง นะครับ ทีนี้มาดูตัวถังต่างๆของ Diode ที่พบบ่อยๆนะครับก็จะ มีแบบนี้เลยนะครับที่เห็นบ่อยนะครับแล้วก็ แบบ ตัวใหญ่ก็มีเหมือนกันนะครับตัวใหญ่แบบนี้ก็เหมือนว่ากระแสสูงขึ้นอาจจะเป็น6 แอมป์ ที่50โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวถังแบบ SMD อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะมี mark ขีดอยู่ที่ หัว ก็คือด้านของขา K นั่นเองนะครับ แล้วก็ power diode นะครับก็คือตัวใหญ่แบบนี้นะครับก็เป็น Diode ที่ได้กระแสสูงอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะได้20แอมป์ที่600โวลต์เลยนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม อีกแบบหนึ่งก็คือตัวหลอด LED นะครับตัวหลอด LED นี้ตัวหลอด LED นี้ก็จะ ถือว่าเป็น Diode เหมือนกันครับแต่เป็น Diode ชนิดเรืองแสงนะครับถ้าสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือ เป็นการ เติม แบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับก็คือให้รู้ว่าเป็น Diode เรืองแสงนะครับ ทีนี้ มา ผมขอเพิ่มตรงสารประกอบไปด้วยเลยดีกว่าครับตัว Diode นะครับก็จะเป็น2รอยต่อนะครับก็คือ อันนี้ก็คือเป็น สาร P นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสาร N นะครับเขาเลย เรียกด้าน A เนี่ยครับว่าเป็น ด้านบวกสาร P ถูกไหมครับแล้วก็ ด้าน N หรือด้าน K นะครับสาร N นะครับเป็นด้านลบนะครับ เพราะเวลาคุยกับช่างบางที เรา จะต้องคุยกันให้เข้าใจนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาวัดดูกันนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมจะ ใช้ เน้นใช้ตรงส่วนของ มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับเพราะว่าผมใช้แบบ เข็มไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับแต่ก็พอที่จะใช้ได้นะครับ ใน วิดีโอผ่านๆที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาลอง วัดตัว Diode กันนะครับ Diode นะครับให้เราหามิเตอร์ที่มีสัญลักษณ์รูปขีดแบบนี้นะครับที่เป็น สัญลักษณ์ของ Diode นะครับที่เป็น รูปลูกศรแล้วก็มีขีดตรงหัวนะครับแล้วเราก็ปรับไปโหมดนี้นะครับ ปรับมาที่โหมดวัด Diode นะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลอง ตัวเบอร์ 1N4001 ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าการทำงานที่ดีของ Diode นะครับก็คือ ถ้าเราวัด จิ้มด้านบวกไปด้านลบอย่างนี้นะครับ ก็จะ มีค่าขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้า เราสลับ ด้านนะครับก็คือเอา บวก ไอหัวมิเตอร์สีแดงนะครับไปจิ้ม กับด้านกันของ Diode นะครับก็จะขึ้นเป็น OL Infinity นั่นเองนะครับ ถ้าดีก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ จะ เกือบทุกแบบนะครับการทำงานของ Diode ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่มันก็จะมีแบบชนิดแปลกๆอีกนะครับซึ่ง ผมอาจจะ มีแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะนั้นก็ เอาไว้ที่แบบเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับอันนี้ก็เอาแค่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้น 0.4 เห็นไหมครับเดี๋ยวผมเปิดไฟ ผมเปิดไฟให้นะครับ อันนี้นะครับผมจิ้มบวกบวกลบลบนะครับก็จะขึ้น 0.4 นะครับ แล้วถ้ากลับด้านกันนะครับก็จะต้องเป็น OL นะครับอันนี้ก็คือ ลักษณะ ที่มีคุณสมบัติที่ดีของ Diode นั่นเองนะครับ ส่วนหลอด LED นะครับเราก็ เช็คได้เช่นกันนะครับก็แต่ว่า เราจะ จี้ได้ไม่นานนะครับถ้า ดีนะครับก็คือจะมีไฟสว่างนะครับ อันนี้ก็คือผิดด้านนะครับถ้า ผมจิ้มถูกด้านนะครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่า สงสัยไม่พอนะเดี๋ยวผม ขอใช้เป็น หลอดที่มีขนาดโตขึ้นจะได้เห็นภาพนะครับ อันนี้ก็คือขาบวก หลอด LED นะครับขาบวกก็จะเป็นขาที่ยาวนะครับแล้วก็ ขาสั้นก็จะเป็นขาลบนะครับ มันถ้าเห็นนะครับมันจะสว่างนิดนึงนะครับแต่มัน ไม่พอครับมัน ไม่พอให้เห็นภาพนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเช็คไดโอด LED นะครับก็จะติดสว่างขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเรากลับด้านกันนะครับมันก็จะ ไม่สว่าง นะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาต่อกันที่ อย่างเช่น บอร์ด นี้นะครับเป็น บอร์ดของหลอด LED นะครับก็คือแปลง 220 โวลต์ให้เป็น ไฟ 12 โวลต์มาขับหลอด LED นะครับก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้งานของ Diode นะครับที่ ใช้ในวงจรนะครับก็จะ ถ้าส่วนใหญ่ที่จะเห็นนะครับก็คือถ้าเป็น4ตัวแบบนี้นะครับก็จะ คือใช้เป็นบิดเรียงกระแสนะครับ แล้วก็ถ้าวางอยู่ ตัวเดียว ระหว่าง regulator แบบนี้นะครับก็จะเป็น แบบ ไม่ให้ ไฟที่ มี ความต่างศักย์สูงกว่านะครับวิ่งเข้าไป ในความต่างศักย์ที่น้อยกว่า นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นการเรียงกระแสทั่วๆไปนะครับ ส่วนวิธีการวัดดีวัดเสียนะครับ ในวงจรก็ อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะ วัดได้เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่วัด Diode นะครับก็จะ วัด ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าวัดช็อตนั่นเองนะครับ ก็คือต้องไม่มีช็อตนะครับก็คือแบบนี้นะครับ คือต้องไม่มีช็อตนะครับ อันนี้คือช็อตนะครับ ส่วนใหญ่ Diode นะครับที่เจอเสียบ่อยๆนะครับ ก็คือจะมีอาการช็อตนะครับ ก็คือ Diode ช็อตก็คือ ตรง รอยต่อนะครับ รอยต่อของสาร P กับสาร N ทะลุถึงกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คิดว่าสำหรับ คนที่ เพิ่งเริ่มต้นก็น่าจะเป็น ความรู้ในการนำไป ต่อยอดใช้ในการตรวจซ่อมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์ให้กับคนที่สนใจงานไฟฟ้า Electronics นำไป ลอง ใช้หรือว่าลองไปซ่อมกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ